สวัสดีครับดนวัตโรงกลึงอุบลราชธานีรับซ่อมปั๊มตัวเดินรถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นทุกยี่ห้อ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกมาดูการทำไคเซนเกี่ยวกับ เจ้าตัวแผ่นเพจวาล์วของรถเกี่ยวข้าว คูโบต้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น ดี ซี หกสิบ ดี ซี เจ็ดสิบ ดี ซี เก้าสิบห้า นะครับ เพื่อ อาปรับปรุงคุณภาพ ให้ สามารถ ใช้ งานได้ ต่อเนื่องแล้วก็ทำการวิจัยเกี่ยวกับเจ้าตัวแผ่นเพจ เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ฤดูกาลที่แล้วเราเราได้ทำการ ทดลองทดสอบไปแล้วนะครับสำหรับแผ่นเพจวาล์วที่ทางร้านเราได้ทำการ ปรับปรุงแก้ไขขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหารถเกี่ยวข้าวที่เจอปัญหาหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับความร้อน ภายในปั๊มนะครับ ฤดูกาลนี้เราก็จะทำการ ผลิตเพื่อ ใช้ในงานของเจ้าตัวปั๊มที่เราซ่อม maintenance อยู่ประจำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจวาล์วของ ดี ซี หกสิบ นะครับ ซึ่งทำการทดลองแล้วก็ทำวิจัยเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็ได้ผล เป็นที่น่าพอใจนะครับ ทำการผลิตขึ้นเพื่อใช้ในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับแผ่นเพจวาล์วของ ดนวัตโรงกลึงนะครับ เป็นเราจะใช้เป็นทองเหลือง นะครับ เกรดเฉพาะนะครับ ก็คือใช้เป็นทองเหลืองทั้งแผ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น process ขั้นตอนการทำของ อทางร้านเรานะครับ ตัวนี้ เราจะทำทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ เป็นรุ่น หกสิบ หกสิบแปด เจ็ดสิบ และก็ เก้าสิบห้า นะครับ ในฤดูกาลนี้เพื่อแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับอะไหล่ที่ค่อนข้างที่จะ ขาดตลาดหรือว่าอาจจะหาไม่ทันในเวลาเร่งด่วนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพจวาล์วที่ทำการ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานนะครับ เพื่อนๆที่สนใจหรือว่าหาอะไร ลำบากนะครับ ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ หรือว่าอยากจะเอาไปทดลองใช้ว่ามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ตามที่อยู่เบอร์โทรที่ให้ไว้ท้ายคลิปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ